เด็กดูหนังผีก่อนนอน นอนไม่หลับ ทำยังไงดีครับ ผีหลอก เฮ้ย สิงโตล่ะ
โอ้ยโอ้ยอยู่นี่ถีโต๊ะทำไม
เอ้าจะใส่หน้ากากผีทำไมล่ะ
ใส่หลอกผี มันจะได้ไม่มาหลอกโต มันจะได้มองว่าเป็นพวกเดียวกับสิงโต โอ้ยถีโตทำไม โอ้ย พ่อนอนไม่หลับพ่อนอนไม่หลับ
โอ้ยโต เป็นอะไรลูก
กลัวผี
โตกลัวผีโตก็ไปหาของขลัง หรือไม่ก็อะไรที่มันปราบปีศาจได้อะเอามาเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจสิ
อ๋อ ของขลัง ปราบปีศาจขอให้ช่วยปราบผีให้สิงโตด้วยนะคะ โอ้
สิงโต พ่อบอยเอาของปราบผีปีศาจ
ตัวเนี้ยปราบปีศาจได้ดีมากเลย
มาสไลเดอร์เนี่ยนะ
เฮ้ย พ่อพ่อตอนน้องไม่หลับ
อะไรของสิงโตเนี่ย บอกแล้วไงอย่าดูหนังผีก่อนนอน มันจะนอนไม่หลับ เด็กดูหนังผีก่อนนอน นอนไม่หลับ ทำยังไงดีครับ ง่วงนอน
หายใจไม่ออก อ๋อ รู้แล้ว แค่นี้เราก็มีเพื่อนมา อยู่ด้วยกันแล้ว
โอ้โห แล้วจะนอนยังไงเนี่ย สิงโต ไปปิดไฟนอนไป
พ่อตกกลัวผีอะ วันนี้ขอเปิดไฟได้ไหม
เฮ้ย ตามใจ เปิดไฟอย่างนี้แล้วจะนอนยังไงไหวเนี่ย อ้าวสิงโต นอนไม่ห่มผ้าเหรอครับเนี่ย
ไม่เอา เรามีอันนี้
พยันกันผี
อ๋อ นึกออกแล้ว อิติปิโสภะคาวา ปะริ ยา นะปาริ ระ มิ สัมปันโน
อ่านอย่างนี้
วะ
ผีมันจะรู้เรื่องไหมเนี่ย
อัตตปิวาโซปานากุริกากุริกาสุริอาจิปาปัตโว ชิเวสกุริกาโอโอโอมาปัจชเยอปติเทเทนะอปัจชยาอปติเทเทนะอปติโทอปติปืดปืดปืด ว้า โอ้โอ้โอ้
มานี่เลยสิงโตมานี่เลยมานี่เลยมานี่เลยลงลงมาลงมาลงมา
เอ๊ะ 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 เอ๊ะเอ๊ะ
ลงมา ลงมา กลับบ้านได้แล้วโต
ไม่
มันดึกมากแล้วนะ
ผมยังอยากเล่นต่ออยู่เลยครับพ่อ
พอรู้แต่ว่า กลับเถอะวันนี้มันดึกมากแล้วนะ
ดึกแล้วยังไงอะพ่อเนี่ยไฟยังเปิดอยู่เลยเนี่ยไม่เห็นจะน่ากลัว
แล้วโตไม่รู้หรอวันนี้วันอะไร
ก็วันนี้วันที่สามสิบเอ็ดไงพ่อ
อ่ะ อยากเล่นก็ตามใจเอาเป็นว่าดูแลตัวเองดีๆนะ เดี๋ยวพ่อมารับอีกรอบ
ได้งั้นผมไปแล้วนะ โอ้ เฮ้ยจ้ะเฮ้ยจ้ะเฮ้ยเห นื่อยจังเลยกินน้ำสักหน่อยดีกว่า อ้า เหนื่อยเอนหลังซะหน่อย ฮะไปหลับไปได้ไงเนี่ยกลับบ้านดีกว่า ฮะดึกดึกดึกดื่นใครมาเล่นอยู่ตรงนี้เนี่ย เข้ามาดูใกล้ๆหน่อยดีกว่า เฮ้ย เฮ้ย ทำไมมี ทำไมมีแบบนี้ด้วย หรือว่าวันนี้วัน halloween นี่นะ กลับบ้านก็ดีกว่า ไปแล้ว โอ้ย ไม่คิดเลยนะเนี่ยว่าวัน halloween จะมีผีจริงๆเราต้องรีบไปบอกพ่อกับแม่แล้วเดี๋ยวพ่อกับแม่จะโดนหลอกไปด้วย อืมไม่คิดเลยเนี่ย พ่อแม่ปะวัน แม่ครับพ่อครับอยู่ไหน นี่ไม่มี แม่พ่อครับอยู่ไหนเนี่ย หาไม่เจอ เอ๊ะนั่นพ่อนี่นะทำไมเมื่อกี้เราเดินไปในครัวไม่เห็นมีเลย ไปบอกพ่อก่อนดีกว่าอันตรายกำลังจะมาเยือน พ่อ พ่อครับพ่อทำอะไรอยู่ครับพ่อ พ่อ เฮ้ยพ่อไปเป็นแบบนี้ เฮ้ย เฮ้ย ทำไมพ่อเป็นเงี้ย พ่อ พ่อ ทำไมพ่อเป็นเงี้ย พ่อ อย่านะพ่อ พ่อ พ่อ อย่านะพ่อ พ่อ พ่ออย่านะพ่อ อย่า ผมขอโทษนะพ่อ แม่ล่ะ น้องล่ะ ฮะแม่อยู่นั่นไงไกวน้องอยู่ แม่แม่ตัวมีเรื่องจะบอก คือพ่อเป็นอะไรไม่รู้แม่หันมาสิแม่ แม่ไม่เหลือใครแล้วปลาวาฬไปไหนเนี่ย เฮ้ยนั่นไงปลาวาฬนั่งอยู่อย่างน้อยๆเราก็ต้องช่วยปลาวาฬได้ ปลาวาฬ เฮ้ยปลาวาฬ เอ้ย ปลาวาฬอย่าปลาวาฬ ที่ไม่อยากทำน้องปลาวาฬอย่า ปลาวาฬอย่า พี่ไม่อยากทำน้องนะปลาวาฬอย่า ไม่ปลาวาฬอย่าปลาวาฬ อย่าไม่ปลาวาฬอย่าปลาวาฬปลาวาฬอย่าอย่า อย่า ปลาวาฬอย่าอย่าปลาวาฬปลาวาฬอย่าอย่า
เฮ้ยโตเป็นอะไร
ปลาวาฬอย่า ปลาวาฬอย่า
โต โตตื่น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 
ฮะฮะใช่พ่อจริงไหมเนี่ยฮะ
ก็ใช่สิ
ผมฝันร้ายพ่อ
ฝันอะไรลูก
พ่อตัวฝัน เห็นคนอื่นเป็นผีหมดเลยพ่อ
ก็พ่อบอกแล้ววันนี้ วัน halloween ไปเถอะเรากลับบ้านกันเถอะโต
สำหรับวันนี้ผมต้องลาไปก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับว้าไปก่อนแล้ว